เอ้า อยู่พิษณุโลกเหรอ ใช่ คนสุโขทัย อะไรนะมีแฟนอย่างเรา มีแฟนอย่างเรา
พบกับ The Snack กับรายการเด็กหัดเดท EP.4 วันนี้เราอยู่กันภายในร้านโชคดีติ่มซำสาขาวังหิน ซึ่งเป็นร้านที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมง โดยอาหารเด็ดของที่นี่ก็คือ อาหารประเภทติ่มซำ แต่บรรยากาศของการออกเดทของ The Snack จะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันได้เลย
สวัสดีครับพวกเราเดอะสแน็คครับผม
สวัสดีครับพวกเรา The Snack ครับผมผมจีโน่ครับ
ผมปอนครับ
ผมโอ๋โจ้ครับผม
พี่เป็นอะไรเดี๋ยว
เอาเงี้ย ลมเข้าไอสัตว์ลูกหู
ประเด็นคือตี 3แล้ว
ตี 3อะไรปอนเพิ่ง4 ทุ่ม พี่เพียงทำงานเราก็เลยแบบมานั่งชิวๆบรรยากาศให้กูมองกล้องไหนกล้องนี้ไหม
กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
ฮะ ก็เอากล้องนี้
เอ อกล้องนี้
แต่ชอบกล้องนี้
อ่ะกูไปแล้วไอ้เวร
เดี๋ยวเอากล้องนี้ก็ได้กล้องนี้ก็ได้คือเรามาอยู่กับร้านโชคดีติ่มซำสาขาลาดพร้าววังหินครับ
คือบอกเลยร้านนี้เปิด 24 ชั่วโมงพี่ เป็นอีกทางเลือกใหม่เผื่อแบบเฮ้ยใครอยากพาสาวมาเดทอ่ะ ผมเคยใช้จริงมาแล้วนะเว้ย
จริงเหรอกับใคร
เฮ้ย เออนะ
คือตอนนี้ก็อยากเสียงดังนะแต่มันเสียงดังไม่สุดเพราะว่ามันมีคนเขามานั่งกินกันทั้งคืนเลยเว้ย
ใช่
ตี 4แล้วเขาก็ยังกินกันอยู่
ไม่ตอนนี้ยังสี่ทุ่ม
4 ทุ่มเพิ่ง4 ทุ่ม ปกติเราไปทุกร้านเราจะมีค็อกเทลเพื่อไปปิดจ็อบต่อแล้วนี่ตอนตี 3ไหมฮะ
งดขายไม่
เพิ่ง4 ทุ่ม
สี่ทุ่ม
เจ๊กไว้
เราจะให้เขากินน้ำส้มแทน
ไม่
เอาเก็บมา
เอาง่ายๆพี่คือมอบให้ EP เด็กเลยเรื่องมัธยมเดทที่ไม่ต้องใช้แอลกอฮอล์
โอเคอุ้ยสุดยอดแต่วันเนี้ยพี่ก็จะปล่อยให้ปอนอ่ะเป็นปอนทั่วไทยเหมือนเดิม ยีนทั่วโลกปอนทั่วไทยเพียงแค่ปอนโทรกริ้งมาเนี่ยโกหกเขาอีกแล้ว
นี่ ขอแค่
อันเนี้ยบอกเลยนะเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้เตรียมคือโทรปุ๊บรับปั๊บฮัลโหลค่ะ
นี่โทรแล้ว ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ถ่ายรายการกันดีกว่า
ฮัล ไอ เอาคำนี้มาอีกแล้ว
เอาซะอยู่ไกลเลย
เอาคำนี้มาอีกแล้ว
เขาอยู่ตรงนี้โทรทำไมเขานั่งรออยู่ตั้งนานแล้ว
กูอุตส่าห์บอกคนดูว่าไม่ได้เตรียม จริงๆเรานัดล่วงหน้าเขาวันหนึ่ง ขอโทษที่โกหกขอโทษ
มึงนัดตอนเย็น
นัดเพิ่งนัดเมื่อเย็นขอโทษ
เล้าโลหมดเลยไหม
เอา เขามานั่งกับเรา
คลิปอะไรของมึงเนี่ยเปิดรายการ5 นาที10 นาที และในขณะนี้ปอนโมเดลลิ่งนะเห็นไหม ยังพูดไม่ทันขาดคำเลยปอนโมเดลลิ่งมาแล้ว
มานั่งนี่มานั่งนี่เรา
ช่วยแฮชแท็กปอนโมเดลลิ่ง ให้ออกไปสู่สังคมวงการบันเทิง
หรือติดต่อที่เบอร์ 089992
เกย 66
9981อ่ะใช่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 ครับอ่ะถอดก่อนเลย
เฮ้ย
ไม่ถอดนาฬิกาไงเดี๋ยวนาฬิกาเป็นรอยสวัสดีครับผมชื่ออะไรครับ
อ๋อตอนนาฬิกา
ชื่อถุงปุ๋ยค่ะ
เราใหญ่เท่านี้ไหม
อะไร
แบบจานที่บ้านเราที่เรากินอ่ะ
อันนี้มันถ้วย
ถ้วยที่บ้านเราเป็นเท่านี้ไหม
ใหญ่กว่านี้เออ
อ๋อใหญ่กว่านี้นะแบบปุ๊บหยิบแล้วก็แบบคว่ำอย่างนี้ได้
เดี๋ยว
พอดีมือเดียว
ลุงปุ๋ยทำอะไรอยู่
รีวิวงานทุกอย่างรีวิวทุกอย่าง
ได้หมดนะ
รีวิวทุกอย่างอ๋อ
อ่า เป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยแล้วก็เป็นวีเจด้วย
จริงเหรอ
ซุปไก่สกัดนี่เป็นของเราเลย
ไม่ใช่คนละแบรนด์คนละแบรนด์
ใช่
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เล่นมุกเยอะจังเลย
นี่คุยนู่นดีที่นู่น
คุยกับกล้อง
ต้องมองกล้องไหน นี่นะ
กล้องสามมองกล้องสามเลย
ทำแบรนด์อะไรครับทำแบรนด์อะไร
แบรนด์ครีมค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาไม่หนีไปดิ
ใช่
คือเราก็ขายพวกเครื่องมือช่างอะไรพวกนี้
ใช่ไหม
อ๋อเล่นมุกเยอะของด้วยแน่เลย
ก็เราบอกขายครีมขายเครื่องมือช่างเหรอมีสว่าน
เป็นครีมบำรุงผิว
อ๋อผิวเงี้ย
เดี๋ยว
ไม่อันนั้นผิวปาก
กูจะไปเอามาแจมแล้ว
เอามาขายครีม
ตีหัวแม่ง
ชื่อแบรนด์อะไรครับ
Fairy Body White Cream
อ๋อแบรนด์นี้รู้จัก
อะไรนะ แบรนด์อะไรนะแบรนด์อะไรนะแบรนด์อะไรนะ
Fairy Body White Cream
แคลรี่เหรอ
แฟร์เป็นแบบ
พูดนางฟ้าหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนมีความรู้
ไอ
โอเค
ใช่ใช่
อ่ะต่อ
อ่ะ
โสดไหมครับ
คลุมเครือ
อ๋อ
เอาบอกว่าตอนนี้ก็ถ้าใครมาจีบก็มีสิทธิ์ถูกป่ะ
คลุมเครือ
ได้ใช่ค่ะ
เฮ้ย เพราะมีแค่คนคุย
คลุมเครือ
คลุมเครือ
เราคลุมเครือเรากลัวแบบกระรอกมากินกล้วยเหรอหรือว่าไงนะคลุมเครือ
ไม่ใช่คนละ เครือใหญ่ไหมเครือใหญ่
มึงคิดนานไหมเนี่ย
เราคลุมเครือนะคลุมเครือไม่เป็นไรให้แบบคือของเงี้ยคือของเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยว
มันค่อยๆคุย
มือเร็วมาก
มันค่อยๆคุยกันถ้ามีอะไรเรามาสนุกกันนี่แหละ
อ่า ค่ะ
คำถามอีกคำถามหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าโลกเนี้ย มีผู้ชายอยู่แค่3คน
อืม
ผู้ชายคนนั้นคือคนนี้ คนนี้ แล้วก็คนนี้ และเราต้องเลือกจริงๆเราเลือกใคร
เลือกปอน
ไอ้ปอน
อย่าด่าผม
ทำไมถึงเลือกปอน
ดูอบอุ่น
อะไรนะบอกอะไรนะ
ปอนดูอบอุ่นคือเขาจนเฉยๆเขาไม่มีแอร์ จริงๆเขาไม่มีแอร์เขาจน
พัดลมยังไม่มีเลย
โอเคครับวันนี้
ตัวเลือกต้องมา
ง่ายๆเราจะมีเดท
ค่ะ
มาให้3เดทเดทละ5นาทีแล้วจงเลือกว่าชอบเดทของใครมากที่สุด
สั่งอาหารเลยครับพี่ไอ้มาแล้ว
ค่ะเมนูค่ะ
ครับ
อ้าว
โอ้เอาก่อนเลยที่นี่เขาสั่งตาม feel เราได้ อ่ะ
อยากได้แบบแปลกใหม่
อ่า
เอาถั่วคั่วสมุนไพรมาครับ
มันใหม่ตรงไหนล่ะเฮ้ยกูซื้อที่เซเว่นก็ได้
<laughs>
แปลกใหม่ของทางร้านแล้วกัน
อยากได้แปลกใหม่
ค่ะได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
อืม
ครับ ของผมขอเป็นแบบง่ายๆครับสบายๆแบบชิลๆเหมือนแบบเด็กมากินกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวทางร้านจัดให้นะคะ
ผมขอแบบเป็นอาหารที่ให้มันได้ feel แบบเป็นคนขี้เล่นอยากให้แบบสร้างความประทับใจให้กับเขาผมมีงบ 1,000 นะ
ได้ค่ะ
พี่จัดอะไรมาให้ผมได้เลย
ได้ค่ะเดี๋ยวจัดให้
ขอแบบอาจจะ ขอให้แบบเขาประทับใจที่สุดเท่านั้นพอ
ได้ค่ะ
เอาข้าวต้มกุ้ยให้มันพอ
โอเคครับผม
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวทางร้านจัดให้นะคะ
จัดไปครับผม
ค่ะ
กูรู้สึกว่าพี่เขาถูกป้อนมาคำนี้นะจัดให้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวทางร้านจัดให้นะคะได้ค่ะเดี๋ยวทางร้านจัดให้นะคะ
จัดไปครับผม โอเคโอ้ก่อนนะ
รอครับพี่รอ
มา
เดี๋ยวเขาจัดให้เขาบอก
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
เขาจัดให้
กลับไปดูนะครับผม กูคนแรกมาแล้ว3 EP เนี่ยไม่ให้ดูแนวทางเลย
ยักษ์สติฟังค่ะขาไก่น้ำแดงค่ะขนมจีบปูนะคะเกี๊ยวกุ้งฮ่องเต้ค่ะ
ติ้งไก่น้ำแดงเนี่ยอันนี้เขาไปทอดก่อนแล้วทำตุ๋นทีหลังนะครับอันนี้ชื่ออะไรวะอะไรนะขนมจีนอะไรนะ
ขนมจีนเลย
ขนมจีบผมแล้วก็เกี๊ยวฮ่องเต้ เรามากินกันดีกว่าครับ
ได้กินเลยนะ
นะฮะ ปกติกินอะไรอ่ะ
ข้าว
ใช่คนเราก็ต้องกินข้าวแหละ
ที่ได้ลงนะ
ขออนุญาตเสิร์ฟบะกุเตร้อนค่ะระวังหม้อร้อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็น
นี่เป็นข้าวปลาราดซอสเล่าจี
ข้าวปลาราดซอสนะฮะ
ซี่โครงหมูน้ำแดงค่ะ
นี่ซี่โครงหมูน้ำแดง ให้กินหมูกับปลา แล้วลองชิมก่อนนะ ลองชิมก่อนนะ กูทิ่มด้วยตะเกียบเลย อร่อยไหม
อืมอร่อย ทำอะไรอ่ะ
ร้อนจริง
ระวังหม้อร้อนค่ะ
ร้อนจริง เมื่อกี้ไม่เชื่ออุ้ยล่วง ปากบอก บักกุเตนี่คือ เป็นชื่อของภาษาจีนคือแบบ กระดูกหมูตุ๋นอะไรเงี้ย
ไม่ได้รีวิวอาหาร
3 นาทีผ่านไป
เอาของเรามา สกปรกตกพื้นอีก มึงขัดกูทุกดอกเลย
ไม่จะไปขัดเขาพี่
ลองกินนี่ไหม
กูห้ามพูด
เหมือนขนมจีบเลย
เนื้อไปเลย
กัดก่อนก็ได้กัดก่อน
คนพิษณุโลกนั่นเหรอเนี่ย
ร้อนไหม
ไม่เหรอ
เคี้ยวดีๆ
เดือนติดปาก
ไม่เขาเคี้ยวไม่ดี
เปลี่ยนเป็น3 นาทีได้ไหม
เป็นบัวลอยน้ำขิงค่ะ
มันเลยเยอะเลย
เป็นปลาท่องโกะดีค่ะ
โอ้กดดิ
สักทีไหม ไม่ลองกินสักทีดูไหม
หวานเนาะ
ก่อนกินอันนี้นะให้ลองกินบะกุเถก่อน
ได้
เปา
ตุ๋นตุ๋นใช่ไหม
ใช่ ใช่ตุนตุน บัวลอยงาดำน้ำขิง
มึงชอบดมเหรอ
เอ้ยเอามึงดม
แยกแยกกินเป็นหยิบเองก็ได้
อ่ะ
ลอง
10
เนี่ยแบบเวลาไม่ค่อยให้อะไรกูเลย
8 7
แปลกมากเลย
6 3
ข้างในเป็นถั่วดำใช่ไหม
ไม่
2 1หมดเวลาครับ
งาดำ
แต่ทำอื่นได้
อยากให้ เก็บความรู้สึกของเดทนี้ไว้อยู่ในใจลึกๆ
อยู่ในใจลึกๆเป็นหมื่นล้านคำ
อ่ะต่อดิ
คนต่อไป
สวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะซาลาเปาโชคดีลาวาทอดค่ะ
ครับ ซาเปาโชคดีแล้ววะอันนี้เรากินแล้วเราจะโชคดี
ปลาหมึกซีฟู้ดฮ่องกงค่ะ
อ๋อ
ปอทุ
กุ้งสวรรค์ค่ะ
กุ้งสวรรค์แล้วอยากขึ้นสวรรค์ไหมล่ะ
ขนมจีบหมูค่ะ
ขนมจีบหมูขอจีบเธอได้เปล่า
โอ้มุกเยอะเนาะ
มาทุกดอกมึงมาทุกดอกเลย
ปกตินี่ชอบกินติ่มซำไหมครับ
คิดจริง
อ่านานๆกินทีค่ะ
อันนี้มันมีชิ้นเดียวเราจะให้เธอกิน เพราะว่าอันนี้มันคือกุ้งสวรรค์เนี่ยกินแล้ว
ขึ้นสวรรค์
เอ้ยชอบขึ้นสวรรค์ไหมอยากตกนรกอ่ะถามก่อน
ไลกับฟินฟินฟิน
อันนี้เราให้ชิม
โอเค
อันนี้คือขนมจีบกุ้ง อร่อยไหม แต่ถ้าเด็ดกว่าขนมจีบอ่ะคือเราจีบเลย
ไอ้เหี้ยอะไรกัดแขนกูเนี่ย
คือเหม็นเยี่ยวเลยวะ
มันไม่ได้เหม็นเยี่ยวเหม็นปากมึงอะ
อันนี้เป็นปลาหมึกที่อร่อยมากมันเป็นปลาหมึกยำลองชิมดู
มาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอร่อยไหมอร่อยไหม
ขออนุญาตค่ะซุปเยื่อไผ่ค่ะ
ครับ อ๋อเคยกินเยื่อไผ่ไหม
ข้าวซี่โครงหมูพริกไทยดำ
ขอบคุณครับ
ไม่เคยยังไม่เคยกินเลย
อันนี้เราสั่งมาให้ปุ๋ยเลย
ข้าวไก่พะโล้ค่ะ
เฮ้ยใช่ไหมชอบใช่ไหม เลยนะอยากให้กินแบบสบายๆ
อ่ะฮะ
อย่าคิดว่าเป็นถ่ายรายการ
เฮ้ย เช็ดด้วย
กระดูกหมูพริกไทยดำลองชิมดู อันนี้ลองชิมดู
เหลืออีก1 นาที
อันนี้คือซาลาเปาลาวามันจะกรอบนอกนุ่มใน
อืม อืม
อันนี้ลองงัดครับ
ขออนุญาตค่ะลูกตาลนมสดค่ะ
ไส้มันเยอะมากเลยเนาะ เยอะมากเลยอ่ะดูดิกินไหม
ลูกตาลนมสด
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
อุ้ยเลอะปากอุ้ยแย่แล้วต้อง
เช็ดให้เช็ดให้เช็ดให้
อย่าไปยุ่งกับผม อยู่กันสองคน
ขอโทษ
เนี่ยเป็นกันได้อย่างเงี้ย
เหลืออีก1 นาที
ลองชิมดู
มันไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อนโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ร้อนแล้วตอนนี้
ไอเห็นมีแต่ของร้อนไง
เป็นไง
แซ่บ
เฮ้ยอร่อยปะ น้ำตาไหล น้ำตาไหล
อร่อยอร่อย
อันนี้อยากให้ชิมก่อน มีชิ้นเดียว
1,099 1,098 มึงนับไป
โอ้ย 90
2 2นิด
สองหน่อย
2หน่อย
โอ้ยหมดเวลาครับ
1หมดเวลา
เก็บความรู้สึกนี้ไว้
กูแล้วสินะ
เจอกูเจอกู
อร่อยไหม
อย่า
อร่อยมากเลย
เขินเพิ่งเคยเจอครั้งแรก ไม่กล้าสบตา
ถุงทองทอดค่ะ
เอ้ยถุงทอง
ครับ
ข้าวหน้าไก่ค่ะ ข้าวกุ้งราดซอส XO ค่ะ
โอ้โห
อืม
ขอบคุณมากครับ เอางี้ดีกว่าเราชอบให้ปุ๋ย <laughs> ชื่อปุ๋ยวะ เราให้ปุ๋ยเป็นคนเลือก
อ่ะ อันนี้แล้วกัน
ไม่ดีกว่าเราให้ปุ๋ยทั้งสองอย่างเลย
แล้วมันกินยาก ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันดีที่สุดไงเราก็อยากให้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับ
งดแป้ง
อ๋อ
งดแป้งอยู่
ครับผมสวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ
อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวรอด
ข้าวเก๋ากุ้งค่ะ
มึงกินกับแป้ง
ขนมจีบกุ้งค่ะ
หมดแล้ว หมดแล้ว
นะ
ร้องไห้ ปกติปุ๋ยก็ชอบกินของทอดอยู่หรอปะ
อืมชอบกินของทอดชอบกินไก่ทอดมาก
จริงเหรอ คือกินไก่ป้าต้อยปะ
ไม่
มีดูโลก
อยู่คนละที่
เอ้า
อ้าว
อยู่พิษณุโลกเหรอ
ใช่
คนสุโขทัย กินข้าวกันมั้ย
เขาพูดอย่างนั้นเหรอ
อร่อยมั้ย ใช่เขาพูดมั้
อ๋อ
อะไรนะ
มั้
อะไรนะ มีแฟนอย่างเรา มีแฟนอย่างเรา
ขำน่ากลัวมาก
ดินดิ
ไปล่อกันมั้ย
น่ากลัวมันจะจมจังวะ
นี่ล้อมวยล้อมวยต้อยมวยเทนไฟเทนนะเทนไฟเทนนะเทนไฟเทนเจ้าไหนเจ้าไหนเจ้าขุนนะ
ดีจังอือ
กินอย่างอื่นบ้างมั้ย เราขอป้อนนะ
มัน
ชิ้นที่เรากินเอง ที่เรากินเองห้าห่วงห้าห่วง
แกกวนตีจังอะ
สิบ
ตะเกียบไม่ต้อง ตะเกียบไม่ต้อง เอาเลยฮู้
ทีมันก็ลงใต้
ต้องระวังนะบางคนนะเนี่ย คือเขาหยิบมาเนี่ยเห็นปะปุ๊บ หยิบมากินทางนี้เนี่ย ไม่ได้เลย
มึงลงไปมันจะลืมเฉยเลย
แต่มันไม่น่าหลอนแล้ว
ไม่ร้อน
โอ้ไม่หลอนแล้วไม่หลอนแล้วไม่หลอนแล้ว กินแล้วโอเค ก๋วยเตี๋ยวเหรอ ถ้าเราต้องเช็คก่อน ใช้ได้คำเนี้ย
ค่ะทับทิมกรอบค่ะ
เป็นไร
อีก1 นาที
กัดแค่เนื้อพอ ข้าวหล่นไปไหน ข้าวหล่นไปไหนเดี๋ยวเราหาเองอยู่เฉย
เราเจอแล้ว
อ๋อเจอแล้ว ได้ไหม โอเคนะ นี่ ต่อไปของหวาน
7
ทับทิมกรอบ
6 5 2 1 0
หมดเวลา
นะ
นี่นะครับนี่แหละเป็นคู่ของพี่ยีนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเขาจะชอบเดทของใครที่สุดครับระหว่างพี่โอ พี่ยีนหรือผมครับไอ้เรามารอดูลุ้นกันครับ
และการออกเดทของทั้ง3หนุ่มก็ได้จบลงแล้ว ผลสุดท้ายจะจบลงตรงไหน สาวสวยของเราในวันนี้จะเลือกใคร โปรดติดตามตอนต่อไป คลิปใหม่มาทุกวันพุธและวันเสาร์นะจ๊ะ